ก็มีพระสูตรหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของอริยสัจสี่อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูนะ ก็พระสูตรนี้มีว่าพระพุทธเจ้าได้เปรียบว่ามีบุรุษผู้หนึ่งนะอายุ100 ปี นะได้เข้าไปกล่าวไปบอกกับบุรุษอีกคนหนึ่งซึ่งอายุ100 ปีเหมือนกัน นะบอกว่าถ้าท่านเนี่ย โดนหอกแทงนะเช้า100 ครั้งนะ เที่ยง100 ครั้งแล้วก็ตอนเย็น100 ครั้งก็คือวันละ300 ครั้งเช้าเที่ยงเย็น นะทุกๆวันตลอด100 ปี นะ เมื่อล่วงไปครบ100 ปีแล้วท่านจะได้รู้อริยสัจสี่ นะเมื่อบุรุษนี้กล่าวแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้บุรุษผู้ ที่เขาเสนอข้อเสนอแบบนี้ให้รีบรับคำนะให้รีบรับคำรับคำนะ ให้ยอมโดนหอกแทง วันละ300 เล่ม300 ครั้งตลอด1 ปีเพื่อแลกกับการรู้อริยสัจสี่พระเจ้าให้รีบตอบรับคำทันที พระเจ้าบอกว่าเพราะอะไรนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะสังสารวัฏเนี่ยที่เราได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยมันหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ นะมันช่างยาวไกลเหลือเกินถ้าเกิด เราไม่ได้ไปเรียนรู้หรือปฏิบัติจนรู้เห็นอริยสัจสี่ได้เนี่ยสังสารวัฏเนี่ยจากนี้ไปนะก็ไม่มีที่สุด คือไม่มีจุดจบของสังสารวัฏแล้ว มันก็ต้องทุกข์มาก ทุกๆชาติ ตลอดไปนะเพราะว่ามันไม่รู้ที่สิ้นสุด ก็ต้องยอมแลกนะเพื่อที่จะทุกข์กับหอกแทงดีกว่าที่จะเราไปทุกข์ในสังสารวัฏอีกยาวไกลนะเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นคนจนเป็นคนลำบากเป็นคนถูกทุบตีเป็นคนพิการเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกภพทุกภูมินะ มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น พระเจ้าเลยบอกว่าให้รีบรับคำ กับบุรุษผู้เสนอข้อเหล่านั้นเพื่อที่จะได้รู้ และ สำเร็จนะในเรื่องของอริยสัจสี่ให้รีบรับคำเลยนะก็ขอเจริญพร